Paula Lifestyle in Australia สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาทำเมนูของคุณพ่อบ้านนะคะ ก็สเต็กเนี่ยทำบ่อยมาก คุณพ่อบ้านเป็นคนที่ชอบทานสเต็กนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือนิวยอร์กนะคะนิวยอร์กสเต็กนะคะทุกคนค่ะนะคะ ชิ้นใหญ่หนานะคะ ชิ้นนี้ก็ 380 กรัมนะคะ ราคาที่ 16 เหรียญนะคะ ทุกคนก็ตกประมาณเกือบ 300 กว่าบาทนะคะ ทุกคนค่ะชิ้นนี้เนาะคิดเป็นเงินไทยนะคะแค่มาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่านะคะ ราคาที่นี่กับเมืองไทยก็ต่างกันเนาะแต่เนื้อของออสเตรเลียนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะนะคะ เขาทำแพ็กเกจแบบนี้ก็เป็นเนื้อชั้นดีนะคะ เป็นเนื้อชั้นดีมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนอื่นพอลล่าก็จะมาหมักนะคะ marinate สเต็กนะคะทุกคนค่ะ เครื่องเคียงมีอะไรเอ่ยก็มีมะเขือเทศ มี spinach นะคะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่นะคะพอล่าจะเอาไปคั่วเนยนะคะ ทานกับสเต็กคุณพ่อบ้านนะคะ ก่อนอื่นก็มานะคะมาหมักสเต็กก่อนนะคะพอล่าก็เหมือนเดิมนะคะ จะอยู่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ทุกคนค่ะสะดวกสบายง่ายๆสไตล์พอล่านะคะทำกินเองสะดวกสบายและอร่อยสะอาดปลอดภัยนะคะ ทุกคนค่ะนะคะก่อนอื่นก็นะคะ เปิดกล่องสเต็กนะคะ สับสเต็กนะคะเนื้อเขา soft มากเลยคนเห็นแค่ส้อมจิ้มนะคะ นุ่มมากเลยนะคะ สเต็กนะคะนิวยอร์กนะคะเนี่ยจะหนาแค่ไหนก็เสียบลงจนถึงสุดเห็นไหมคะค่ะคนนะคะ อร่อยมากนะคะ ก็จะติดมันนะคะ แต่พอล่าไม่เอามันออกหรอกค่ะนะคะ เวลาไปเข้าหม้อทอดแล้วเขาก็จะชุ่มฉ่ำด้วยไขมันตัวนี้เลยนะคะ แต่พ่อบ้านไม่ทานหรอกค่ะเวลาทานเขาก็ตัดออกนะคะ พักนี้พอล่าก็ไม่ค่อยทานสเต็กเท่าไหร่นะคะทำแค่คุณพ่อบ้าน แต่ก่อนก็จะทำสองชิ้นพอล่าชิ้น คุณพ่อบ้านชิ้นนะคะตอนนี้พอล่าก็ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ <laughs> ก็กินอย่างอื่นกินอาหารอีสานบ้านๆพักนี้พอล่าก็ชอบอาหารอีสานเนาะมีของกินไม่อดไม่อยากค่ะ มีขายทุกอย่างนะคะ อาหารบ้านเรานะคะค่ะตอนนี้ก็สับเสร็จเรียบร้อยก็มาหมักเครื่องเลยนะคะโรยเกลือนะคะโรยรอบๆข้างด้วยนะเผื่อด้านหลังนะคะเทียมผงค่ะ garlic powder นะคะ black pepper นะคะพริกไทยดำค่ะ Knorr powder soy sauce นะคะ เนี่ยวิธีหมักสเต็กนะคะ จะอร่อยเลยนะคะ ก็จะใช้ที่คีบนี่แหละค่ะนะคะ ขยำแบบนี้นะคะ ทำสเต็กต้องหมักนะคะทุกคนค่ะ ถ้าหมักเลยเนื้อเขาจะอร่อยหอมนะคะ คือไปทานตามร้านอาหารเนื้อเขาไม่หมักนะคะ เขาก็จะเอาสเต็กเป็นก้อนลงไปเลย เขาก็จะปรุงด้วยซอสของเขาก็จะอร่อยที่ซอสนะคะ แต่พอล่าต้องอร่อยจากเนื้อเลยไปถึงซอสเลยนะคะ ซอสก็ซอสสำเร็จรูปนะคะที่นี่นะคะ สะดวกสบายมากเลย อร่อยค่ะทุกคนค่ะนะคะ เนี่ยเห็นไหม เครื่องหมักเขาก็เข้าง่ายๆ เพราะเราเจาะรูแล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ Marinate สเต็ก Easy to cooking steak. I love to cook and my husband love to eat. <laughs> Ready to put in air fry. เตรียมเลยค่ะ ใส่เข้าไปใน air fry เลยนะคะพอล่าก็จะ cook ด้านละประมาณ 7 นาที เพราะเขาหนามากนะคะทุกคนค่ะนะคะ เอาด้านละ 7 นาทีก็เป็น 14 นาทีนะคะ 10 more minutes ก็ can eat already. โอเค ready to cook. ตอนนี้สลัดกินกับก็เรียบร้อย ไปเตรียมทำเลยนะคะ เครื่องเคียงทานกับสเต็กนะคะ ตั้งกระทะนะคะคอล่าก็จะใส่ butter นะคะ เนยละลายนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ onion ค่ะแล้วก็ add garlic powder, black pepper พริกไทยดำนะคะ ผัดให้หัวหอมนะคะ ยุบนะคะ หัวหอมยุบนิดนึงก็นะคะ ใส่มะเขือเทศนะคะ tomato จากนั้นก็ spinach, add spinach. Add cream cheese.
ผัดให้เข้ากันค่ะ My husband, he will love it. He never ever eat this. And finish, ready to serve with steak New York. Steak, New York steak. Look very yummy, yummy. Tomato, onion, spinach. Serve with steak. Look very lovely and nice and yummy. ซอสสำเร็จรูปนะคะ Pepper steak นะคะ น่าอร่อยมากเลยนะคะ พริกไทยนะคะ พริกไทยซอสสเต็กราดเลยนะคะ น่าทานมาก Yummy, yummy. New York strip steak with tomato, onion, spinach, pepper sauce. Look delicious. Yummy, yummy. My husband will love it. Thank you for watching. See you next video. Bye bye.